search ในเน็ตดูนะครับ จะเห็นว่าหว่างคิ้วก็สวย คิ้วก็สวยมาก จมูกสวยมาก คิ้วทุกคน และถ้าจะดังนานหว่างคิ้วต้องกว้าง คิ้วห้ามชิด ถ้าชิดดังแป๊บๆหนึ่งเดี๋ยวก็ตก อย่างตัวอย่างกงยูนี่คิ้วสวยมาก แล้วก็หว่างคิ้วกว้าง เขาจะดังและมีความสำเร็จอย่างสูง และประกอบกับจมูกเขาสวยด้วย ตาเขาก็สวยนะครับ นะครับ ท่านรู้ไหมว่าตาสวยเนี่ยดูยังไง หืม มาครั้งก่อนไลฟ์ๆอยู่ตาสวย คนถามมีคนถามมาแล้วยายอ่ะ อ้าวถามอย่างนี้ก็สวยดิพี่ แหมผมไปไม่เป็นเลยนะครับ ตาสวยแล้วยายล่ะ โอ้ยมุกนี่สมัย ตั้งแต่ผมเรียนมัธยมต้นน่ะ ผมก็เลยนึกไม่ทันเลย เออ เออไปเลยนะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แซวกันมา นะฮะ ตาสวยก็คือตาต้องยาวๆรีๆ ดำดำสนิท ขาวขาวชัดเจน ถ้าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีฟ้าก็คือฟ้าสนิทหรือน้ำตาลสนิทนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของตาที่ดี กงยูนี่สวยทั้งคิ้วทั้งตาทั้งจมูก แล้วจะไม่ดังได้ยังไงเหรอคุณวินนี่จดไว้ให้เพื่อนๆอีกแล้ว นี่แหละครับ นี่แหละครับ ดูคิ้วซะก่อน คิ้วแบบนี้ดังทุกคนนะฮะ ซุปเปอร์สตาร์ในเมืองไทยหลายหลายคนที่โด่งดัง ผมเห็นหน้าเขาหรือมีคนพามาให้ดูตั้งแต่เขายังไม่ดังนะครับ ดูไปเยอะแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหรอก เรารู้กันไว้ในใจพอแล้วนะฮะ ผมเอ่อมีความสุขกับการเป็นซินแส แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้อธิบายสิ่งที่ได้เรียนรู้มามาให้พวกคุณได้ฟังกันนะฮะ นี่คือตัวอย่างคิ้วที่สวย คุณภารดีหวัดดีนะครับ นะครับ กงยูเนี่ยคิ้วสวยตาสวย จมูกสวย ปากสวย แล้วมันจะไม่ดังได้ยังไงวะ ฮะ มันสุดยอดอะสุดยอดจริงๆอะเป็นสัญลักษณ์ของโหงวเฮ้งที่ดีมากอะนะครับ นะฮะ ผมเป็นซินแสเคยพูดไปหลายรอบแล้วล่ะ เป็นเป็นเป็นซินแสปีนี้ปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะฮะ เบญจเพสในอาชีพซินแสแล้ว ผมเห็นคนมาเยอะมากนะฮะ ฉะนั้นหลายๆอย่างที่เราเห็นมันเหมือนกับเป็นแผนที่ชีวิตของแต่ละบุคคล บางคนเราเห็นตั้งแต่เขาอายุ ยี่สิบ ต้นๆ จนเขาประสบความสำเร็จแต่งงานมีครอบครัว หรือบางคนก็ไม่แต่งงานก็ไปมีธุรกิจ อะไรก็แล้วแต่มันถูกจารึกไว้บนโหงวเฮ้งทั้งหมดนะฮะ คุณตุ้มสวัสดีนะครับ ถูกจารึกไว้บนโหงวเฮ้งทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมมีอะไรจะมาบอกกับเพื่อนๆ ท่านนี้ก็เป็นซูเปอร์สตาร์ในดวงใจอีกคนหนึ่ง คือคนที่ผมกำลังจะพูดต่อไป เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลและดังมาก แต่เสียดายที่เขาจากไปก่อนวัยอันควร เขาดังจริงๆครับ ดังสุดๆนะครับ เสียดายที่เขาจากไปก่อนวัยอันควร แล้วก็ เขาก็ไปศัลยกรรมมาเยอะจนเกินไป แล้วก็มันแปลกที่สุดคือเขาเสียชีวิตตอนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ตอนอายุจะเดิน เอ่อ ห้าสิบ ต่อเข้า ห้าสิบเอ็ด ตอนอายุเดินถึงตำแหน่งที่ต้องระวังพอดี นี่คือความอัศจรรย์ของโหงวเฮ้ง แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าบุคคลคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นบุคคลซึ่ง ถือว่าสุดยอดในวงการ ดนตรีของโลก นะฮะ เขาสุดยอดจริงๆนะครับ อ่า นะครับ เขาคนนี้นะครับเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ เอ่อ ยอดขาย ยอด เอ่อ เขาเรียกว่าอันดับเขาติดบิลบอร์ดมาหลายปี และยอดขายถล่มทลาย เขาเป็นเจ้าของ เพลงดังระดับโลก เพลง Beat It แล้วก็ Heal the World นะครับ เขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือ คุณไมเคิลแจ็คสัน นะฮะ ไมเคิลแจ็คสัน นะฮะ คนนี้เป็น อ่า ถูกต้องเดาถูกนะครับ เขาเป็นสุดยอดของศิลปินของโลกนะฮะ แต่เดี๋ยวจะเห็นรูปเขาคือเนี่ยภาพมันไม่ชัดอ่ะ เขาไปไปศัลยกรรมแล้วเขาไปตัดปีกจมูกจนบางมาก จนบางมากๆเลย ซึ่งแล้วเขาก็เสียชีวิตตอนอายุมันเดินช่วงต่อระหว่างปีกจมูกกับตำแหน่งหญิงตรงพอดี นะฮะ เขาเป็นบุคคลที่ซึ่งผมเองเนี่ย คือเราเป็นเป็นแค่คนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ชอบผลงานเขา แล้วก็ฟังมาโดยตลอด ขณะที่ ตอนที่ข่าวเขาว่าเขาเสียชีวิตนี่ใจหายเลยนะ เพราะเขาเป็นบุคคลดังระดับโลกจริงๆ แต่เขาไปศัลยกรรมมาเยอะ แล้วก็ปีกจมูกเขาไปตัดจนบางเกินไป ก็ ผมเชื่อว่าบุคคลท่านนี้ก็ไม่ใช่อยู่ในใจผมคนเดียวหรอกฮะ อยู่ในใจเพื่อนๆอีกหลายๆท่านด้วยนะครับ ผมจะพยายามหยิบยกคนดังระดับโลกนะฮะ เป็นคนต่างประเทศอะไรเงี้ย เพราะว่ามันอธิบายกันได้ง่ายดีนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเราสบายใจเวลาเราเราเราได้อธิบายได้พูดถึงนะฮะ เอ่อ นะฮะ จมูกเขาบางใช่ครับคุณกิตวีนะฮะ ซึ่งหน้าเขาเมื่อก่อนสมัยก่อนก่อนที่เขาจะศัลยกรรมช่วงนั้นเขาดังจริงๆ ไอตอนที่เขาไอไอเต้น moonwalk อ่ะ ผม walk ไม่ไหวแล้วฮะ เพราะอายุมากแล้วนะฮะ moonwalk อ่ะ ไอที่มันตะดึบตะดึบแล้วก็อะไรมันนั่นแหละนั่นแหละ อย่าไปให้ผมทำเลยทุเรศนะฮะ เอาเป็นว่านั่นแหละเต้น moonwalk อ่ะ ไอช่วงนู้นอ่ะมันดังเขาดังจริงๆนะฮะ ดังแบบดังสุดๆเลย นะฮะไม่ใช่ปีกจมูกสวยไมเคิลแจ็คสันไม่ใช่ปีกจมูกสวยเขาไปตัดปีกจมูกจนบางของเดิมเขาสวยนะฮะอ่าที่คุณวันนี้ทำโน้ตมาก็โอเคคือ ปีกจมูกสวยรวยเนี่ยคือปีกจมูกต้องหนาต้องมีเนื้อแต่ไมเคิลเขาไปตัดปีกจมูกจนบางเกินไปและจมูกมันคมเกินไป นะฮะต้องให้ผม moonwalk ให้ดูอีกทีไหมจะได้รู้ว่า ไมเคิลเขา moonwalk ยังไง นะฮะไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้ นะฮะ นี่คือตัวอย่างของบุคคลระดับโลก อีกคนหนึ่งที่เป็น ผมชอบมากเลย ผมชอบมาตั้งแต่ผมยังเด็ก ชอบมาตั้งแต่ผมยังวัยรุ่นเลย คือผมนี่ไม่ใช่เด็กมาแล้วแก่เลยนะครับผมมีช่วงวัยรุ่นนะอย่าเข้าใจผิดว่าผมเด็กมาแล้วก็มาแก่เลยไม่ใช่มีช่วงวัยรุ่นอยู่นะฮะ ท่านเนี่ยผมชอบมาตั้งแต่ผมยังเด็ก จนผมมาเป็นวัยรุ่น แล้วผม ก็ยังชอบอยู่ในปัจจุบันและเขาเป็นดาราที่ดังมาแม่งเป็น สามสิบสี่สิบ ปี นะฮะถ้าใคร ผมพูดถึงคนนี้หลายท่านจะต้องอ๋ออาจารย์ นะฮะเขาเป็นดาราฮ่องกงแล้วก็เป็นบุคคลซึ่งเล่นหนังเจ้าพ่อเจ้าพ่อ คนตัดคนคนโหดคนโคตรคนคนแม่งอะไรหลายทุกอย่างเลย นะฮะคนตัดคนโคตรเซียนเกาจิ้งโอ้ยผมแม่งติดติดมากๆคือติดจริงๆทุกวันนี้ยังดูอยู่เลยอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะคือต้องดูตั้งแต่ผมยังเด็กจนผมโตจนเนี่ยสี่สิบห้าสิบแล้วเนี่ย ก็ยังดูคนนี้ไม่เบื่อ นะฮะแล้วเขาชอบเล่นหนังที่เป็นแบบมีไพ่อ่ะไพ่ นะฮะเกิดมาเยอะแล้วเฉลยเลยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ อันนี้เจ้าพ่อเซี่ยงจี้นะฮะนี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่แหละเนี่ยสุดยอดของโง่เฮงอีกคนหนึ่ง นะฮะ ใบหน้าสี่เหลี่ยมมีเนื้อคิ้วสวย เนี่ยฮะหน้าดูธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละแต่ดังตลอดกาลอ้าวหมอก๊อฟสวัสดีครับนะครับดังตลอดกาลเนี่ยโจเหวินฟ้าเนี่ยสุดยอดโง่เฮง นะฮะด้านหน้าสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดานี่แหละนะฮะดังมาราธอนเลยดังตั้งแต่ผมยังเด็ก จนผมเป็นวัยรุ่นจนผมเป็นวัยรุ่นตอนปลาย วัยรุ่นตอนปลายมากจนเนี่ยวัยเนี่ย ก็ยังดูหนังเขาอยู่นะครับเขาคือสุดยอดของดาราระดับโลก ระดับโลกจริงๆนะครับใบหน้าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่คุณเชื่อไหมว่าอ่าโหดแล้วโหดเร็วดีใช่ นะฮะ ท่านนี้นะฮะเขามีตำแหน่งเทียนเต็ก เทียนเต็ก เทียนเต็กคือบริเวณเนี้ยสวยมาก เทียนเต็กคือบริเวณหน้าผาก คือตำแหน่งเทียนเต็กเนี่ยคือตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องของความใจบุญสุนทาน แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ศาสตร์แห่งโงเห้งบอกไว้เป็นพันปี สองพันปี ว่าตำแหน่งเนี้ยใช้ดูเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรม เขามีตำแหน่งเทียนเต็กสวยมาก และมันเหลือเชื่อคือท่านโจเหวินฟ้าได้เซ็นมอบเงินค่าแสดงของเขาให้กับการกุศล โคตรๆอ่ะ ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่มาก เนี่ยคือ ดาราระดับโลกอีกคนหนึ่ง นะฮะ เขาใจบุญมากนะครับ นี่แหละ นี่คือดาราระดับโลกเลย แล้วก็ นะฮะ ดูหน้าเขาธรรมดาธรรมดานี่แหละ หน้าสี่เหลี่ยม ผมบอกแล้วผู้ชายหน้าสี่เหลี่ยมมีเนื้อ ดังรวยทุกคน และนี่ไม่ได้รวยธรรมดา รวยและบริจาคด้วย โคตรคน นะฮะ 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 นี่คือสัญลักษณ์ของโง่เฮงที่ ผมได้ยกตัวอย่างมานะครับ ได้ยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆท่านไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ ขอทวนนะ เพื่อนๆจะได้ เผื่อท่านใดจะลืมๆไปนะ นี่ตัวอย่างจมูกสวย อะไรนะฮะ พี่โจ แฟนหนูชัดๆ ไอ้ยะ อือหือ สุดยอด พี่โจเลย นี่โจไหน โจหวนฟ้าหรือโจซิงฉือ ฮะ โจไหน หืม น้องธนิสร โจหวนฟ้าหรือโจชิงสือ โจชิงสือ ไอ้นี่ก็พูดผิดอีก โจซิงสือ โจ